สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ท่านกล่าวว่า มีผู้หลงว่าพระอรหันต์ตายแล้วสูญ พระพุทธเจ้าจึงตอบว่า ขันธ์ห้าไม่ใช่พระอรหันต์ ดังนั้นพระอรหันต์ตายแล้วไม่สูญ แต่ไม่ควรถามว่าตายแล้วไปไหน เหมือนกับไฟดับแล้ว ก็ไม่ควรถามว่าไฟสูญ หรือถามว่าไฟดับแล้วไปไหน พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานแล้วไม่ได้หายไปไหน พระพุทธบารมียังปกปักรักษาโลกอยู่ คนบนโลกยังรับพระพุทธบารมีได้มิได้แตกต่างไปจากเมื่อยังทรงดำรงพระชนอยู่ เพียงแต่ว่าจำเป็นต้องเปิดใจออกรับ มิฉะนั้นก็จะรับไม่ได้ พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว ไม่ทรงเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะสงสารอีกต่อไป แต่พระพุทธบารมียังพลั่งพร้อม พระอาจารย์สำคัญองค์หนึ่ง ท่านเล่าไว้ว่าเมื่อท่านปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้นอยู่ในป่าดงพงพีนั้น พระพุทธเจ้าได้เสด็จไปทรงสอนท่าน ด้วยพระพุทธบารมีเสมอ แล้วท่านพระอาจารย์องค์นั้น ต่อมาก็เป็นที่เคารพสักการะของพุทธศาสนิกชนจำนวนมาก ที่เชื่อมั่นว่าท่านปฏิบัติถึงจุดหมายปลายทางแล้ว พระพุทธเจ้าเมื่อเสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว ด้วยพระพุทธบารมีเสด็จไปทรงแสดงธรรมโปรดพระอาจารย์องค์สำคัญให้บรรลุมรรคผลนิพพานได้ ไม่มีอะไรให้สงสัยว่าเป็นสิ่งสุดวิสัย เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ เรื่องของท่านพระโมคคัลลานะเป็นเครื่องให้ความเข้าใจ อย่างกระจ่างแจ่มชัดว่าพระพุทธเจ้าก็ดี พระอรหันต์ก็ดี แม้ดับขันธปรินิพพานแล้ว ท่านก็เพียงไม่มีร่างเหลืออยู่เท่านั้น บารมีและคุณธรรมทั้งปวงของท่านยังพรั่งพร้อมเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง พระปัจฉิมวาจาของพระผู้มีพระภาครับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เราขอเตือนพวกเธอว่า สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา พวกเธอจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคทรงเข้าปฐมฌาน ออกจากปฐมฌาน แล้วทรงเข้าทุติยฌาน ออกจากทุติยฌานแล้ว ทรงเข้าตติยฌาน ออกจากตติยฌานแล้ว ทรงเข้าจตุตฌาน เมื่อพระพุทธเจ้าประทานพระโอวาทเป็นครั้งสุดท้ายเพียงเท่านั้น แล้วก็หยุดไม่ได้ตรัสอะไรอีกเลย คำถามต่อมาคือรู้ได้อย่างไรว่าขณะนี้พระพุทธเจ้าทำอะไร คำตอบอยู่ที่ท่านพระอนุรุทธะ ซึ่งท่านก็ร่วมอยู่เฝ้าแวดล้อมในวันที่พระบรมศาสดานิพพานนั้นด้วย ท่านพระอนุรุทธะนี้ เป็นผู้ที่ได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้าว่าเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ในด้านผู้มีทิพจักษุญาณ ความรู้ตรงนี้ทำให้เราได้รู้ว่า แท้ที่จริงแล้วพระพุทธเจ้าไม่ได้ปรินิพพานโดยลำพัง หากแต่มีพระอรหันต์ตามรับส่งเสด็จ ในลำดับแรก พระผู้มีพระภาคทรงเข้าสู่รูปฌาน คือฌานมีรูปธรรมเป็นอารมณ์มีสี่อย่าง คือหนึ่งปฐมฌาน หรือญาณที่หนึ่งมีองค์ห้า คือวิตก วิจารปิติ สุข เอกคตารมณ์ กล่าวคือทั้งฌานหนึ่งถึงฌานสี่นี้ สำหรับพระอรหันต์แล้วถือว่าเป็นของง่ายสำหรับท่าน หลังจากพระผู้มีพระภาคออกจากจตุตฌานแล้ว ทรงเข้าอากาสานัญจายตนะ ออกจากอากาสานัญจายตนะสมาบัติแล้ว ทรงเข้าวิญญาณัญจายตนะ ออกจากวิญญาณัญจายตนะสมาบัติแล้ว ทรงเข้าอากินจัญญายตนะ ออกจากอากินจัญญายตนะสมาบัติแล้ว ทรงเข้าเนวสัญญานาสัญญายตนะ ออกจากเนวสัญญานาสัญญายตนะสมาบัติแล้ว ทรงเข้าสัญญาเวทยิตนิโรธ พอถึงตรงนี้ท่านพระอานนท์ได้กล่าวถามท่านพระอนุรุทธะว่า พระผู้มีพระภาคเสด็จปรินิพพานแล้วหรือยัง ท่านพระอนุรุทธะตอบว่าอานนท์ผู้มีอายุ พระผู้มีพระภาคยังไม่เสด็จปรินิพพานทรงเข้าสัญญาเวทยิตนิโรธ เมื่อกล่าวมาถึงตรงนี้ ทำให้เราเห็นถึงความเป็นเลิศ ทางด้านทิพจักษุญาณ ของท่านพระอนุรุทธะเถระ หมายความว่าในขณะที่ท่านตามส่งเสด็จ ท่านไม่ได้นั่งหลับตา ในขณะเดียวกันท่านยังสามารถพูดคุยตอบคำถามท่านพระอานนท์ได้ และสิ่งที่ท่านพระอนุรุทธะ ถ่ายทอดให้ท่านพระอานนท์ได้รับฟังนี้ นับว่าเป็นสิ่งที่มีค่ามหาศาล เพราะได้ถูกบันทึกไว้ในพระไตรปิฎก ทำให้ท่านที่ปรารถนาในพระนิพพาน ได้เห็นแบบอย่างจากองค์พระบรมครู ในประการต่อมา ทำให้นักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย พึงตระหนักรู้ว่าการปรารถนาในพระนิพพานนั้น จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องได้ครูบาอาจารย์ที่ท่านได้แล้วเพราะหากไม่ใช่ครูบาอาจารย์ที่เป็นนักปฏิบัติ เป็นเพียงนักอ่านนักเขียน เล่าเรียนจากตำราเพียงอย่างเดียว ไม่มีทางเลยที่ท่านจะได้ผ่านพบกับพระนิพพาน ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคออกจากสัญญาเวทยิตนิโรธสมาบัติแล้ว ทรงเข้าเนวสัญญานาสัญญายตนะ ออกจากเนวสัญญานาสัญญายตนะสมาบัติแล้ว ทรงเข้าอากินจัญญายตนะ ออกจากอากินจัญญายตนะสมาบัติแล้ว ทรงเข้าวิญญาณัญจายตนะ ออกจากวิญญาณัญจายตนะสมาบัติแล้ว ทรงเข้าอากาสานัญจายตนะ ออกจากอากาสานัญจายตนะสมาบัติแล้ว ทรงเข้าจตุตฌาน ออกจากจตุตฌานแล้วทรงเข้าตติยฌาน ออกจากตติยฌานแล้วทรงเข้าทุติยฌานออกจากทุติยฌานแล้วทรงเข้าปฐมฌานออกจากปฐมฌานแล้วทรงเข้าทุติยฌานออกจากทุติยฌานแล้วทรงเข้าตติยฌาน ออกจากตติยฌานแล้วทรงเข้าจตุตฌาน พระผู้มีพระภาคออกจากจตุตฌานแล้วเสด็จปรินิพพานในลำดับ เมื่อพระผู้มีพระภาคเสด็จปรินิพพานแล้วได้เกิดแผ่นดินไหวใหญ่เกิดความขนพองสยองเกล้าน่าสะพรึงกลัว ทั้งกลองทิพย์ก็บรรลือขึ้น เมื่อพระผู้มีพระภาคเสด็จปรินิพพานแล้ว ท้าวสหัมบดีพรหมได้กล่าวคาถานี้ว่า สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจักต้องทอดทิ้งร่างกายไว้ในโลก แต่พระตถาคตผู้เป็นศาสดาเช่นนั้นหาบุคคลจะเปรียบเทียบมิได้ในโลก เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมีพละกำลังยังเสด็จปรินิพพาน ท้าวสักกะจอมเทพได้ตรัสพระคาถานี้ความว่า สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอมีความเกิดขึ้นและเสื่อมไปเป็นธรรมดาบังเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปความเข้าไปสงบสังขารเหล่านั้นเป็นสุข เมื่อกล่าวเป็นภาษาไทยหลายท่านอาจจะยังนึกไม่ออก แต่ถ้าบอกเป็นภาษาบาลีว่า อนิจจาวัฏสังขารา อุปาทวยธัมมิโน อุปัชชิตวา นิรุชฌันติ เตสังวูปสโมสุโข ซึ่งก็คือพระคาถาที่พระท่านใช้สวดบังสุกุลนั่นเอง ท่านพระอนุรุทธะได้กล่าวคาถานี้ว่า ลมอัสสาสะปัสสาสะของพระมุนีผู้มีพระทัยตั้งมั่นคงที่ไม่หวั่นไหวทรงปารภสันติทรงทำกาละมิได้มีแล้วพระองค์มีพระทัยไม่หดหู่ทรงอดกลั้นเวทนาได้แล้วความพ้นแห่งจิตได้มีแล้วเหมือนดวงประทีปดับไปฉะนั้น การค้นคว้าหาทางหลุดพ้นจากวัฏฏะสงสาร คือจุดมุ่งหมายอันสูงสุดของพระพุทธศาสนา วิธีการและขั้นตอนในการนิพพานของพระพุทธองค์นั้น พระอรหันต์ได้บอกกล่าวไว้อย่างละเอียดปราณีตที่สุดแล้ว อดีตพระอริยคุณาธารเสงปุสโส ท่านกล่าวว่าความรู้เรื่องพระนิพพานเป็นความรู้ลึกลับในพระธรรมวินัย ผู้สนใจพึงศึกษาค้นคว้าต่อไป ถ้ายังรู้ไม่ถึงอย่าเพิ่งค้านอย่าเพิ่งโมทนาเป็นแต่จดจำเอาไว้เมื่อใดตนเองได้ศึกษาค้นคว้าแล้วได้ความรู้ได้เหตุผลที่ถูกต้องดีกว่าเมื่อนั้นจึงค้าน เมื่อได้เหตุผลลงกันจึงอนุโมทนาถ้ารู้ไม่ถึงแล้วด่วนวิพากษ์วิจารณ์ติเตียนผู้พูดเรื่องเช่นนี้จะเป็นไปเพื่อบอดตาบอดญาณตนเอง ยิ่งจะซ้ำร้ายใหญ่ดังนี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกๆกำลังใจด้วยการกดไลค์ ขอบคุณที่กดแชร์เป็นธรรมทาน ขอบคุณที่กดติดตามและกดกระดิ่ง ขอให้ประสบแต่ความสุขความเจริญทุกท่านสวัสดีครับ